ส่งเคราะห์กับบ้านกับจองกับหอกับยัน อาหมายมีศรัทธาแม่ข้าวต้มหมู่หนึ่งทุกคนทุกขอบหอหอเหียนก็ได้อ่าเอ่อเน้นเพื่อนการส่งเคราะห์ประจำบ้านประจำเมืองประจำปีประจำที่ตะอัฐทิจตุเททิขอเทวดาเจ้าทั้งหลายจงมารับครูบาอาจารย์จงมา ไม่ อ่าพิธีกรรมนี้ก็เป็นพิธีกรรมแบบเบาโบราณสืบมาจากอันพ่ออาอาจารย์ แล้วก็มาจากพ่ออาจารย์หนานแก้วที่อาสา อ่า แล้วก็ พระครูโชติรัตนธรรมหรือว่าอ่าหลวงพ่อเลี้ยนวัดเกศแก้วของเขานี่ก็ได้สืบลำเลียนมา พอดีก็วิชานี้ก็ตำรานี้ก็รู้สึกว่าหายไปพอดีค้นปะ ก็เลยเอามาใจสืบกันคือว่าของเนี้ยของบะเก่าเก็บเอามาคัดเกลาแล้วก็มาแต่งอ่าหรือว่ามาพลิกแปลงตามอันเก่าคนนั้นอ่าเอามาใจคือเป็น
เรา นะครับเรากินข้าวกันก่อนนะครับเนาะ
คือเป็นสิริมงคลเป็นว่าส่งเคราะห์บ้านปีใหม่เนี่ย
ข้าวกินกัน น้ำมนต์ที่นกแบบพวกหลวงปู่
อะไรผสมเอง
ประเพณี สงเคราะห์หมู่บ้านหรือว่าสงเคราะห์บ้านนะครับ อยู่ที่ชุมชน แม่ข้าวต้มนะครับหมู่ที่หนึ่งตำบลแม่ข้าวต้ม อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ ในเทศกาลปีใหม่เมืองล้านนา ได้ดำเนินการ สงเคราะห์บ้านนะครับ เมื่อวันอังคารที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ หรือว่าสงเคราะห์บ้านนะครับ เป็นประเพณีที่ชาวบ้าน ทำกันสืบทอดกันมายาวนาน เนื่องจากพิธีสืบ ชะตาหมู่บ้านนะครับ ก็สืบเนื่องกัน ดำเนินการณที่ใจกลางของหมู่บ้านครับ ณ อาคารอเนกประสงค์ ของหมู่บ้าน การหลังประเพณีสงกรานต์นะครับ หรือว่าหลังปีใหม่เมืองนะฮะ ผู้ดำเนินการโดยพระสงฆ์หลายๆวัดนะครับ มาช่วยกันประกอบพิธี ซึ่งพิธีนี้ได้ถือปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นประจำทุกปีครับผม มีความเชื่อ ว่าเป็นพิธีกรรมที่ถ้าทำแล้วจะขจัดปัดเป่าสิ่งบ่ดีออกจากชุมชนหรือว่าหมู่บ้าน โดยการจัดประเพณีจัดก็ปีละหนึ่งครั้งนะครับ ในช่วงเวลาจัดก็ต้องจัดหลัง วันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่เมืองนะครับ การประกอบพิธีวันนี้นะครับ ดำเนินการโดยท่านพระครูสุวรรณวรสถิตนะครับ เจ้าอาวาสวัดดงมหาวัน จากอำเภอเวียงเชียงรุ่ง สุวรรณวรสถิตนะครับ เจ้าพิธีก็จะสวดมนต์ท่องตามตำราโบราณนะครับ เมื่อสวดจบบทแล้วก็จะมี บริการ คาถาเสกเป่าลงในน้ำถังเล็กเพื่อนำไปทำน้ำมนต์ต่อไป
นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุนันนันโตปนโตเทวราชาโนราชวะโมเทวดาตังหลายพุทโธได้เสด็จเข้ามาสู่ในราชสันฐานมียาสาปริวารหลายตื่นเจ้าคำโดยยาผลเพื่อนเจ้าหมู่รวมหลายตังงาผุงงาเป็นนายและอาหมู่เต้าตังงาอามาตเจ้า และอามูตานายจุงงาจังฟังยังกำอันนาภูคาจักได้โอกาสถวายสารยังราชปัณณการอันยิ่งงาพร้อม ทวนนาตุกาสิงามวันนี้เดเตพนาโตเทวะอาตาโย โรราชวะเทวดาตังอารายบัดนี้ภูคาตังลาย อาณาอยู่ในบรรณาจองอาติยานีมีงาพ่อเจ้าว่าแพ่นาและอาผู้ใหญ่บ้านผู้เฒ่าผู้แก่ผู้นายอาเป็นนาเจ้า และอาผู้ข้าตั้งหลายตั้งยิงใจเกี่ยวเต้าตั้งอาลูกเต้าและอาลาเมนตั้งงามวันก็มีเอกอาสัมมาสัมมานาอาสัมนาฐานะโตกาแต่งงาหางาเอา ดายังงาเครื่องงาปัญญาการเป็นต้นว่าโภชนาอาหารนาไหนสิ่งมีตังงาเขาว่าดอกดอกไม้ยิงนานา มีตังงาปูนอุยาหมักเมียงมาหากมีพ่อมาพัมมาพ่อมบำเชียงงาจุอาปาการมีตังงาจ้างฝ่ายสารนามาการายาสะอาดตังมาอาตาเกียว ลาดัสดรตังงาเครื่องอาภรณ์แผ่แผ่นาตังงาคาทยาแร่นายิงใจ ตังงาเด็กงาเยงงาใจหลายงาเป็นนาต้อยมากกว่าร้อยยาเป็นนาแสนคนมีตังนางนัดสนมและอาหมูปั๊มมาป้อมมากู้หลวงนาลาย ตังงาหมูว่ามางัวควายและอาเป็ดไก่ลูกไม่ใส่ยาเต็มขันมีตังงาเขาว่าของอาหวานและอากล้วยอ้อยตังงาข้าวต้ม ลูกอาอมข้าวหนมลูกน้อยยาตังงาลีรสอาหวานอาอมมาจืนจ้อยหมากนานาวิตังบุปาราชา อันนาไม่เขาว่าดอกอาไสยาผู้ป่าบัดนี้ผู้คาขออัญเชิญนาเจ้าตังงามวนนาหมูเสด็จเข้ามาสู่ทุกอาตนตนมาเสวยยังงาเครื่องมงคล อันวิเศษวันนาเป็นเครื่องงาเสวย
เมื่อเสร็จพิธี ปู่อาจารย์ หรือว่าพระสงฆ์ที่ดำเนิน พิธีกรรมก็จะพรมน้ำ พุทธมนต์ให้แก่ผู้ที่มา ร่วมพิธี แล้วก็ขนถ่ายบรรดาของเซ่นไหว้ต่างๆที่ชาวบ้านนำมารวมกันไว้ ขึ้นรถไปทิ้งที่ ท้ายของชุมชนหรือว่าท้ายหมู่บ้าน เป็นอันเสร็จพิธี
ตังหลายจุงมา หาลับเอายังโบโบอาหารตังหลายวันองค์นี้ได้ยากาเที่ยวจากอาโลกาสปะอุบาทเก่า